เอาสบายดีพี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ดงลิงพี่น้อง แห่งเดียวไปหุ่มทะรถ ยาทานเลยมัน เปิดประตูออกมามีแนวกินว่ารถในรถเพิ่น ลิงแล่นเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ยหลายครับ ใส่ตัวใหญ่คือบ่เห็นบ่ตัวใหญ่ว่าเสา <laughs> เท่าไรกล้วยนี่ปีเท่าไร เอาให้แน่ ซื้อกล้วยให้เลี้ยงก่อนพี่น้อง
ต้องมีหนึ่งบ่
เอาสองหวีแล้วก็ได้ มามาพี่น้องมา กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว มามามาน้องเฮามากล้วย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  โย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 ฮะ ไล่ขากันกินแล้วบัดเอา ไม่มองนี่เลยนี่เอาเฮ็ด โอ้ยแบกพ่อแบกบาง <laughs> ให้ลิงก่อนให้ลิงก่อน แบกกินน้ำหลัง มามามาเขามาเอาเขามาเอา เอาแบกกับพ่อแบกบางเป็นอะไรวะ เอาลูกเอาลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง <laughs> แบกไอ้ห้องแบกแบกญาติลิงละบาทนี่เอา แม่ญาติลิงแล้วบาทเห็นได้ได <laughs> แม่ญาติลิงเลยพี่น้อง เอาไว้มองสูงก่อน แม่จะเอาไ่ได้ต้องลิงพี่น้อง นี่กล้วย เอาให้ลิงพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหามองหวยก่อน โย่แน่นอนแท้ เอา ขึ้นไปขึ้นไปบ้านี่ โอ้พี่น้องเอ้ย แบกขึ้นมาได้บ้านี่เอามาแล้วบ้านี่พูด โอ้พี่น้อง นี่คือดงลิงแท้แน่นอนพี่น้อง มาน้ำกันบันไฟเสียขึ้นไปเอาเอาแย่งขึ้นไป อ่าพี่น้อง ดงลิงดงลิง มาทำบุญมันจะมาทำบุญพี่น้องมาจาก ฮอดวัดฮอดไตอ่าวัดน้องลำจันทร์มาจากฮอดไตแล้วมา มาซื้อกล้วยให้ลิงพี่น้องเอา แบ่งกันแบ่งกันเอา โอ้เพิ่นคู่กันแบกกับพ่อแบกพี่น้องอยากแบกกับมาอยากกินน้ำอีก จ้องส่องจ้องแอวอยู่ เอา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  นั่นทิมเปลือกมาให้แบกกิน หมอนั่นกินอยู่เทิงผลนั่งกำตาบอยู่พี่น้อง เอาฝากติดตามส้มในช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel คือเก่าได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของพี่น้องชาวลาวในว่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องก็คือดงลิงแห่งนี้นี่เองพี่น้องที่นี่ที่เดียวของสปปลาวพี่น้องของประเทศลาวเอาแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินนะอยู่ในรถก็มีบ่มีแล้วบ่มีแล้วบัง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 ขอหน่อยบังบังหน่อยขอหน่อยขอหน่อยลูกขอหน่อยเนาะหมอใหญ่ดึงไว้พี่น้องเนี่ยแม่ญาติเอากล้วย <laughs> ญาติเอากล้วยพี่น้องเอาเอาอำลาพระจากพี่น้องโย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 แบกก็อยากกินพี่น้องไอ้บานเอา <laughs> เอาเอาให้แบกก่อนสนะเอาโอ้ยเอาเกลือแบกเอาเอาตัวนี้เอาอีกตัวนึงเอาเอาอีกตัวนึงลูกเอาอีกตัวนึงโอ้ยเป็นตะแพงพี่น้องเลยนี่ละพนชีวิตวิถีชีวิตของสัตว์ของผู้คนเขาเลี้ยงพี่น้องฮะเอาขึ้นสูงจังหน่อยนึงพี่น้องเอาให้ลิงกินก่อนเพราะว่าแบะมันกินหญ้าได้ลิงมันบ่กินหญ้าต้องขึ้นสูงมันง่ายกันเอาเองแบ่งกันเอาอ่าดึงกันไปดึงกันไปแบะจะถึงนะดึงกันไปเอ้าแม่กับลิงแย่งกันพี่น้องเอ้ยมีบ่อนนี่บ่อนเดียวพี่น้องดงลิงดงลิงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฉพาะห้างค้าเพิ่นขายกล้วยขายขนมเพิ่นยังคิดนางว่าย่านสู่ลิงบ่ไหวครับก่อนกลับก่อนได้พี่น้องเด้อโอ้ยหลายคักพี่น้องนะพี่พี่มาเฝ้ารถอยู่กับมี่พี่น้องเลยอ่าโธ่หลายแห้งหลายแห้งฮะกลับก่อนพี่น้องหลังจากเขามาทำบุญเนาะมาแวะซื้อกล้วยให้ลิงเลยพี่น้องยังบ่หมดอยู่บ่หมดแล้วเอ้าแบกกับพ่อแบกพี่น้องพวกเนี่ยพวกนะเจ้าหอดเอว ให้กินแล้วเอากลับก่อนพี่น้องเอาขอมาขอบใจพี่น้องที่ให้การจะทำส้มเนาะในช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel พี่น้องอย่าลืมกดฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องลาไปก่อน